น้องปีมมาตอบคำถามเรื่องแรงกันนะลูกนะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุลูก วัตถุจะเกิดอะไรลูก
การเคลื่อน
การเคลื่อนที่ ต่อไปน้องต้นหอมนะคะ การที่ผลไม้ตกจากต้นสู่พื้นดิน เกิดจากอะไรลูกน้องต้นหอม
แรง
แรงโน้มถ่วง ต่อไปน้องบิงนะคะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วเราอยากให้วัตถุนั้นน่ะน้องบิงเคลื่อนที่ช้าลง เราต้องออกแรงในทิศทางใดลูก
ตรงกันข้าม
ทิศทางตรงกันข้ามนะคะ กลับมาสู่น้องต้นหอมนะจ๊ะ แรงมีหน่วยเป็นอะไรลูกจำได้ไหม
นิวตัน
นิวตันใช่ไหมคะ น้องปริมจ๋า ผู้ที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงคือใครลูก ชื่อว่าอะไร
เซอร์ไอแซคนิวตัน
โอเค ดีมากจ้า อ่ะ ขอไปคำถามหน้าต่อไปหน่อยนะ
โอเคครับผม
เปิดหน้าต่อไป <laughs> หลุดออกมาเหรอลูก
ค่ะ
<laughs> นะ เดี๋ยวแม็กเดี๋ยวแม็กให้เดี๋ยวแม็กให้
โอ้หนูว่าเดี๋ยวนี้เยสก่อน
มาต่อนะคะ ต่อไปจะให้หนูบอกว่าสิ่งที่ครูพูดถูกหรือผิดนะลูกนะ อ่า ข้อที่หนึ่ง วัตถุทุกชนิดมีน้ำหนักเพราะมีแรงโน้มถ่วง ถูกนะคะ ต่อไปน้องบิงนะลูก การขึ้นบนที่สูงจะไม่รู้สึกเหนื่อยเท่ากับการเดินพื้นที่ราบจริงไหม ไม่จริง อ่า ถูกต้อง ต่อไปกลับมาที่น้องปริมนะลูกนะ กระดาษปลิวตกจากโต๊ะลงพื้นเพราะแรงโน้มถ่วงจริงไหม จริงอ่ะ ถูกต้องจ้ะ ต่อไปถ้าพื้นมีแรงเสียดทานน้อย น้องต้นหอมจ๋า จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริง ถ้าแรงเสียดทานน้อยวัตถุจะเป็นไง เคลื่อนที่เป็นไง
ที่
ไวหรือเร็วใช่ไหมคะ เคลื่อนที่เร็วนะ ต่อไปน้องบิงจ๋า เมื่อเราโยนลูกปิงปองขึ้นในอากาศ ลูกปิงปองนั้นจะลอยไม่ตกลงมา จริงไหม ไม่จริงนะเพราะ
มันต้องอยู่นอกโลกอวกาศ
<laughs> โอเคจ้ะ ดีมากดีมาก ต่อไปข้อที่หกลูก น้องปริมจ๋า น้ำตกไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจริงไหม จริง เพราะอะไรลูก
แรงโน้มถ่วง
อ่า ถูกต้อง ต่อไปข้อที่เจ็ดน้องต้นหอมนะคะ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุ จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่จริงไหม จริง ถูกต้อง ต่อไปน้องบิง น้องบิงลูก ถ้าเราต้องการให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิม เราต้องออกแรงวัตถุในทิศทางตรงข้ามจริงไหม
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริง <laughs> นะ ต่อไปข้อที่เก้าลูกน้องปริมคะ การเดินลงบันไดเป็นการออกแรงต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกจริงเปล่า ไม่จริง ถ้าต้านต้องเดินไปไง ขึ้นนะ ถูกต้องจ้ะ ต่อไปข้อที่สิบข้อสุดท้ายสำหรับถูกผิดอันนี้ น้องต้นหอมลูก วัตถุที่มีพื้นผิวหยาบขรุขระ จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าวัตถุพื้นผิวเรียบจริงไหม
ถูก
จริงเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ